สวัสดีครับมื้อนี้ สิกินข้าวกับ ก้อยสุกครับ ซื้อก้อยสุกลาบสุกมากิน ครับ กับผัก เช้านี้ กับข้าวบ่หลายอย่างนะครับมีอย่างเดียว ใส่ผักท่องก่อนครับ โอ้ยผักก็หลายครับผักทั้งบักแข้งทั้งบักถั่วทั้ง อย่างเนี้ยหลายอย่าง ผัก นั่นน่ะ ยอดใบบักกอกอ่อนก็มี ทั้งบักแข้งบักเขือ เขือบ้านเฮาเด้ครับนี่ ยอดใบบักกอกอ่อน ถั่วกับพวก ใบโหระพากระเทียม กับผักอีเลิศครับ ผักอีเลิศมีแต่ยอดงามๆ นี่ล่ะ อาหารมื้อนี้ นี่ล่ะเจ็ดสิบบาท ก้อยสุกลาบสุกนี่บอกแม่ค้าว่าอย่าฟักละเอียดหลายเด้อ ก่อนจะไป คั่ว ขออนุญาตเปิดพัดลมกันว่าพี่น้อง ร้อนหลาย นะข้าวเหนียว บ่ต้องไปห่อใส่กระดาษเด้แม่ค้าเพิ่นว่ามันปลอดสารพิษดีห่อใส่ใบตองเลย กินแบบสมัยโบราณครับสมัยโบราณตะกี้ก็ห่อใส่ใบตองนี่แหละ เอาใบตองห่อแทนจาน ขออนุญาตเปิดพัดลมกัน มาครับมา ลูกสาวเราบ่อยู่เรือน ไปธุระ แม่เราเฮ็ดแทน ฝีมือแม่เราก็แซ่บด้วยครับ ร้านแม่ลำไผ่ เนี่ยติดมันเพิ่นเอาลงเลย มื้อนี้กินข้าว กินข้าวแปะเที่ยงนิดหน่อยครับมื้อนี้กินข้าวเช้า ข้าเฮ็ดธุระอยู่มื้อเช้านี่ อืม เสียบ้านเนาะหยาบเนาะ นี่ล่ะยายผมเพิ่นปลูกอยู่หลังบ้านตะกี้ มันเอามากินกับป่นสมัยตะกี้เนาะ แต่ว่าหึ่นขนาด <coughs> กัดลิ้น มื้อนี้ฮ้อนแต่เช้ามื้อ เป็นแต่ฝนตกครับท่านผู้ชมมื้อนี้ เมื่อวานก็ตกอยู่ ตกน้อยๆ ส่วนมากตกแต่ช่วงนี้มื้อแลงครับ มีคนคอมเมนต์เข้ามาครับ ว่า นายอัน ให้ อยาก <coughs> ให้ผมมัน รีวิวอัน เครื่องบินบังคับให้เบิ่งว่าใส่หยังถ่ายมันใส่โดรนถ่ายบ่ซั่นถ่ายภาพสูง แม่นครับใส่โดรนน่ะ โดรนบังคับถ่าย บางเที่ยผมก็ไปเล่นในเมืองก็พกไปนำนะ ก็ไปเล่นในเมืองกสิณนำ ใส่รุ่นใดท่านก็คอมเมนต์เข้ามา ก็สิตอบให้ฟังครับก็ผมก็ใส่รุ่นของ ดี เจ ไอ ครับ มีคนคอมเมนต์มาถามนะครับก็เลยตอบ ให้ฟังนะ แล้วก็ซื้อมือแรกอยู่แล้วหมื่นกว่าหมื่นกว่าบาท ครับ แต่ผมบ่ได้ซื้อมือแรกดอก บ่มีเงินซื้อมือแรกดอก ก็ซื้อมือสองมาใส่เอา ของศูนย์แพงครับ ซื้อมือสองเขามีประกันให้อยู่แต่ว่าประกันเจ็ดมือ ไม่ตกไม่ร่วง ไม่ตกน้ำไม่อะไร เครื่องผิดปกติส่งเข้มได้ครับ ดีบ่ดีเขาก็เปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ ถ้าว่าจะบอกราคาว่าซื้อเท่าใดครับ แต่ว่าอยู่ที่แปดหมื่นล่ะบ่ถึงหมื่นดอก เป็นมือสอง ภาพมันนิ่งดีเพราะว่าหยัง ภาพมันบ่สั่นเพราะว่ามัน มันก็มีกิมบอนอยู่แล้ว มีกิมบอนกันสั่นในตัว แต่มาเปรียบเทียบกับภาพ Full เอช ดี กับกล้องที่ผมถ่ายอยู่จั่งซี้นี่ บางคนยังคอมเมนต์เข้ามาเด้อครับว่ากล้องที่ผมนั่งถ่ายกินของบ่ชัดเท่าอั่น กล้อง โดรนชิงบินบังคับ แต่ผมใช้อั่นกล้องโดรนนะชัดกว่า เออเขาเจ้าว่า แต่ว่าผมก็ว่า มันก็ชัดกว่าอยู่แล้ว มันแล้วแต่คุณภาพของกล้อง ก็สมราคานะครับ ก็ กล้องตัวนี้ผมถ่ายเนี่ย มันก็เป็นกล้อง โดยตรง แต่ว่าซุ่มโดรนชิมินมาครับมันบันทึกเสียงบ่ได้ครับ มันบ่ได้ยินเสียงเดิ เขาไปบินสูงๆถ่ายภาพ วิวสูงที่นี่ มันก็บ่มีเสียง ซุ่มนั้น คือเสียงบ่มี บางคนเขาคอมเมนต์เข้ามาครับเขาอยากให้ผมรีวิวให้เบิ่ง อยากให้ผมถ่ายให้เบิ่ง จั่งซี้นะครับเพิ่นอยากรู้จักว่าผมใช้รุ่นใด บางคนก็คอมเมนต์มาก็บ่เชื่อ ว่าผมบินเอง ว่าผมบังคับรีโมทเอาเอง คอมเมนต์มาก็ว่า บ่ได้บินเอง ให้คนอื่นบังคับให้เบิดว่า ผมบังคับเองเลยล่ะ ผมเล่นเอง บ่ได้ไปจ้างคนนั้นผู้นี้มาบังคับให้ดอกครับสิไปจ้างให้หยังถ้าผมก็แท้ก็ต้นทุนก็น้อยอยู่ ถ้าผมถ่ายคลิปมานี่ผมมีแต่ถ่ายเอาเองเฮ็ดเองตัดต่อเองมันล่ะ ผมบ่ได้ไปจ้างผู้นั้นผู้นี้มาเฮ็ดให้ดอก ผมเฮ็ดผู้เดียวเลย การตัดต่อนั่น ตัดต่อคลิปถ่ายส่วนมากผมก็ถ่ายผู้เดียว เดี๋ยวนี้เขาไอ้มอดเลาก็บ่อยู่เลาไปเฮ็ดงานกรุงเทพแต่โดนแล้วครับ ตั้งแต่ช่วงเดือนเมษาแล้ว เลากลับมาบ้านเทื่อหนึ่งอยู่หว่างใดใดเลาก็บ่ได้มาหาผมดอก กลับมาช่วงประมาณเดือน กรกฎาคมหว่างใดใดนี่ แต่ว่ากลับมาลับๆ กลับมาแบบ บ่บอกบ่กล่าวเลย บ่แจ้งเตือนผมเลย มาอยู่แค่มื้อเดียวเลาก็กลับกรุงเทพอยู่ได้แค่มื้อเดียวสองมื้อเลาก็กลับ เลาว่าเลาไปเฮ็ดงานนั่น เป็นรอปภว่าซั้น เฮ็ดงานเป็นรอปภอยู่กรุงเทพ เป็นพวกยามรอปภ เจ้าคอมเมนต์เข้ามาดอก ในช่อง YouTube ผม <laughs> เจ้าเป็นเพื่อนทางเฟซผมอยู่ สงสัยสิได้โทรศัพท์ใหม่ล่ะมั้ง เพราะว่าบางได้ใดบอกว่าโทรศัพท์มันเสีย <laughs> บางช่วงตะกี้สงสัยเราเฮ็ดงานเรามีเงินเราสิซื้อใหม่แล้วล่ะเบิ่งทรงเห็นแล้ว เราอั่น แอดเป็นเพื่อนผมมาอยู่นะ แอดขอเป็นเพื่อนผมอยู่ ผมก็รับแอดเลาแล้ว <coughs> บางได้ใดเนี่ย สงสัยสิมีโทรศัพท์เครื่องใหม่ดิเบิ่งทรงนี่ แล้วเราคอมเมนต์เข้ามา YouTube ผมก็อ่านเบิ่งอยู่ ก็ย้านเป็นอีเมลปลอม ย้านเป็น ช่องปลอมของเพิ่นนำมันน่ะ ถ้าคน เขาก๊อปปี้คลิปเราไปลงนะ ผมก็บอกว่าถือก็สับสนอยู่ กับ Facebook ก็ได้ขอเป็นเพื่อนผมก็ยังผมยังบ่แน่ใจว่ามันจะเป็นเฟซแท้แล้วบ่นะแต่บางเที่ยผมก็ ผมก็รับเป็นเพื่อนไปเลยนะผม add ผมก็ add รับเป็นเพื่อนไปเลย เพราะว่าเขาส่งคำขอมานะ แต่ทีเนี่ยเดี๋ยวแต่ ผมบ่ได้ว่าดอกสิเป็นเฟซปลอมเฟซแท้ก็ช่าง ของใครมอดนะ ผมก็รับคือเก่า ว่าเขาส่ง คำขอเป็นเพื่อนมานะครับ โอ้แซ่บหลายครับขอบคุณนะครับที่รับชมนะ สำหรับคลิปนี้ครับ มีแค่นี้ครับกับข้าว กินไปสมพ่ออยู่พ่อกินไปก่อนครับนี่ก็ ไม่ต้องอย่างหลายอย่าง <laughs> เอาซ้ำนี่กับพ่อครับขอบคุณที่รับชมครับ